สวัสดีครับทีมงานอู่ช่างกุ๊กครับ รถคันนี้นะครับยางหุ้มเพลาขาดมานะครับ ตอนนี้ช่างกำลังทำการซ่อมบำรุงนะครับ เพลาที่ลูกค้าเห็นนะครับจะอยู่ใน รุ่นของ Altis สองพันสิบสอง ซี วี ที นะครับ หัวเพลาตัวนี้ที่ช่างกำลังทำเนี่ยจะสอดเข้าไปอยู่ในเกียร์นะครับ หน้าตาเพลาขับอ่าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเพลาตัวนี้เสียนะครับอาการของมันก็คือนะครับจะวิ่งกดคันเร่งแล้วสั่นนะครับ เบาะข้างๆนี่สะท้านเหมือนเก้าอี้นวดตามห้างสิบบาทหยอดเหรียญนะครับ นะครับอ่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับนี่นะครับดูนะครับ พอยางหุ้มเพลาขาดนะครับมันก็จะมีอย่างนี้ให้เห็น เห็นไหมครับ นี่ครับคราบดำๆที่เห็นเนี่ยครับ นี่ครับ คราบดำๆที่เห็นพวกนี้ก็คืออ่าจาระบีนะครับเมื่อมันแตก พอจาระบีมันแตกเสร็จปุ๊บพอมันมีการเหวี่ยงนะครับมีการหมุนมันก็กระเด็น เลอะเทอะเปื้อนก็ว่ากันไปครับ นะครับ นี่ครับยางหุ้มเพลาขาดหน้าตาเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับ นี่คือยางหุ้มเพลาขาดพอขาดเสร็จปุ๊บ เราก็ต้องเปลี่ยนอ่าเนี่ยเดี๋ยวช่างงานให้ดูนะครับ ถามว่าทำไมมันถึงสั่นได้อ่าเดี๋ยวดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น นี่คือเราทำการเปลี่ยนยางหุ้มเพลานะครับ ยางหุ้มเพลาเราเล่นของแซมครับเกรดดีๆเลยครับ นี่ครับอ่าเราจะถอดแล้วนะครับให้ดูนะครับว่า หัวเพลาขับ นะครับเมื่อเสียเพราะอะไรถึงเสียและอะไรตัวอะไรที่มันทำให้มันเสียได้ นี่ครับนี่ถอดออกมารถเดิมๆนะครับอ่านะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ นะครับจากจาระบีที่เป็นตัวนะครับเป็นน้ำเลย นะครับแล้วพอเป็นน้ำปุ๊บตัวนี้ลูกปืนนะครับหมุนทำงานก็จะสั่นพอสั่นเสร็จปุ๊บ อ่ะพี่เบลอยู่ได้มา ครับ พอสั่นเสร็จปุ๊บกะโหลกที่เห็นนี่กะโหลกเพลานะครับมันก็เกิดการเสียดสีข้างในเป็นร่องเป็นรอยพอร่องรอยเสร็จปุ๊บสองตัวนี้รวมกันทำงานไม่ดีมันก็สั่นสะบัดนะครับ เราถึงต้องเปลี่ยนก่อนที่มันจะเสียครับไม่ใช่เสียแล้วเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแค่ยางหุ้มเพลาบางทีไม่หายต้องยกทั้งกะโหลกเพลาหรือยกทั้งเส้น สองเส้นนี้ผมเคยเช็คราคามาให้ลูกค้านะครับเส้นหนึ่งตกราวๆสองหมื่น สองหมื่นกว่าบาทเลยนะครับ เส้นหนึ่งครับคู่มีเกือบห้าหมื่นครึ่งแสนครับนี่คือเรื่องจริงครับเคยมีคนด่าผมโง่ครับ ด่าผมว่าอะไรบ้าอะไรแพงขนาดนี้มึงเช็คศูนย์ได้เลยครับกูคงไม่ได้โกหก ฝากไว้ครับทีมงานอู่ช่างกุ๊กครับเพชรเกษมหกสามนะครับยินดีรับใช้ครับซ่อมบำรุงเฉพาะทาง Toyota Altis ทุกรุ่นนะครับ วาจาใดที่ผู้ดูไม่สุภาพนะครับเพื่ออรรถรสในการรับชมครับลูกค้ามันจะได้เหมือนแกงต้องใส่กะทิครับแกงใส่น้ำเปล่าก็คงไม่อร่อย นะครับลูกค้าสนุกสนานครับเราช่างกุ๊กครับเพชรเกษมหกสามครับผม